สวัสดีครับ ผมนาย Ramase Suankayan ศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหกเลขที่สี่ วันนี้ผมจะมาพูดโน้มน้าวใจนะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
Seeing my name all of them is on me. เธอไปทำให้แฟนใครแต่มารู้สึกดีโทษทีคนมันดู
นี่คือตัวช่วยสำหรับคนที่ชอบวิงเวียนศีรษะหรือว่าคัดจมูกนะครับ Green Herb ครับทุกคนเป็นยาดมที่มีส่วนผสมของเกสรแหน่ยูคาลิปตัสแล้วก็การบูรเป็นยาดมที่ผมได้ลองใช้แล้วชอบมาก นี่เป็นยาดมที่ถือว่าแบบตอบโจทย์มากนะสำหรับผมอะหรือว่าแบบคนที่ชอบนั่งรถไฟฟ้าแล้วแบบคนเยอะๆไปงานคอนเสิร์ตหรือว่าแบบผมตอนนี้ก็คือ เป็นหวัดคัดจมูกอะไรนี้คือดมได้แล้วจมูกตอนนอนนี่คือโล่งมาก มันดีกว่ายาดมอื่นยังไง คือกลิ่นมันไม่ได้ฉุนแบบขนาดนั้นอะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือมัน two in one ทุกคน คือมันดมได้อย่างเงี้ย คือมันดมได้แล้วเปิดตูดออกมาทาได้อีกอะเนี่ย ก็คือกลิ่นมันมันกลิ่นมันไม่ได้ฉุนกลิ่นมันไม่ได้เหมือนคนแก่ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่จริงๆคนแก่ก็ใช้ได้อะคนแก่ใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีคือมันกลิ่นมันดีอะกลิ่นมันไม่ได้ฉุนกลิ่นมันไม่ได้แรง แล้วที่สำคัญเลยคือราคา ราคานี้เข้าถึงง่ายมากแค่สิบแปดบาท หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสบิ๊กซีหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าแบบร้านค้าธรรมดาก็มีอ่ะ อันเนี้ยแค่สิบแปดบาทอะทุกคน แล้วให้คุ้ม two in one ขนาดเนี้ย มันดีขนาดไหนอะ Green Herb แบบสุดๆจริงๆ